ผู้ร้องคือกกต
ครับ
แจ้งว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องเนี่ยมีพฤติการกระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ เออ และเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อุ้ยผมดูเขาหาผมเข่าอ่อนนะ
อันเป็นเหตุให้ยุบพรรคศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยอภิปรายแล้วเห็นว่ากรณีผู้ร้องมีหลักฐาน
อ่า
อันควรเชื่อได้ว่า พรรคผู้ถูกร้องกระทำตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสองฮะ
เก้าสิบสองวรรคหนึ่ง
เก้าสิบสองวรรคหนึ่งและวรรคสอง
วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองครับพรรคก้าวไกลนั้นหนาวไปทั้งบางเลยครับ
แน่นอนครับตามหลักของตุลาการความยุติธรรมเนี่ยต้องให้เวลาผู้ถูกร้องเนี่ยชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาตอนนี้บอกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็บอกเอ่อบอกมาแล้วให้เวลาแก้ข้อกล่าวหาสิบห้าวัน
อืม ประเมินสถานการณ์ก่อนหน้านี้บอกว่า
ครับ
ช้าหน่อยช้าหน่อยให้เตรียมการแต่ตอนนี้เตรียมการไปถึงไหน
ถ้าวันนี้เริ่มนับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้จับตาตั้งแต่เนี่ยช่วงเดือนสิงหาคมต้นไปเนี่ยไม่น่าจะเร็วกว่าสิงหา
ไม่น่าจะเร็วกว่าสิงหา
ไม่น่าจะเร็วกว่าสิงหา
เพื่อพิจารณาชี้ชะตาก้าวไกลครับ
ว่าก็ดีนะพี่โอนะคือเรื่องใหญ่การที่จะพิจารณาเรื่องของกรณียุบพรรคการเมืองเนี่ยนะ
ครับ
ยิ่งเป็นระดับก้าวไกลนะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งนะ
อืม
ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะพิจารณาต้องรอบคอบ
ครับ อ่า
ใช้เวลาหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ
ศาลรัฐธรรมนูญก็มีมติรับคำร้องจากกกต.ว่าด้วยเรื่องของ การเดินหน้า ยุบพรรคก้าวไกล
ต้องบอกว่า
ว่ากระทำผิดตามรัฐธรรมนูญหรือไม่
ตอนนี้อันนี้ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เป็นสิ่งที่คาดการไว้แล้ว
อืม ครับ
เพราะต้นปฐมบทของเรื่องเนี่ย
อ่า
มาจากคำกกต.ออกมาจากคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี่แหละ
ครับ
ตอนที่เรื่องของการหาเสียงม หนึ่งหนึ่งสองเข้าข่ายล้มล้างการปกครองเนี่ย
อืม อืม
ก็เอาตรงนั้นกลับมาแล้วก็ยื่น ศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคก้าวไกลและการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนี้มีมติรับคำร้อง
วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญวีระมีวาระในการพิจารณา
โอ้หลายเรื่องนะ
เก้าถึงสิบ เรื่องครับ
แต่เรื่องที่สนใจก็
เรื่องคุณไผ่ลิก
นกนก วุ้นไปลิกตามโผล่นั้นนะ <laughs> คือเราบอกตลอดแล้วตอนนี้คือหาชื่อคนหนึ่งแล้วว่าคุณไผ่ลิกขาดคุณสมบัติ
เออ อ่า
และที่เรื่องใหญ่ที่สุดก็คือรับคำร้องของพรรคก้าวไกล
อืม
นี่ไงก็คือนับเริ่มนับหนึ่งแล้วไง
ผู้ร้องคือกกต.
ครับ
แจ้งว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องเนี่ยมีพฤติการ
ครับ เออ
กระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
และเข้าลักษณะการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
อุ้ยผมดูเขาหาผมเข่าอ่อนนะ
อันเป็นเหตุให้ยุบพรรคศาลตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยอภิปรายแล้วเห็นว่ากรณีผู้ร้องมีหลักฐาน
อ่า
อันควรเชื่อได้ว่า พรรคผู้ถูกร้อง กระทำตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสองฮะ
เก้าสิบสองวรรคหนึ่ง
เก้าสิบสองวรรคหนึ่งและวรรคสอง
วงเล็บหนึ่งและวงเล็บสองครับ
พี่โอไปดูนะมาตรา
โอ้โห
เก้าสิบสอง วงเล็บหนึ่งอ้างทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยเข้า
เอาดูนะ วงเล็บหนึ่งในมาตราเก้าสิบสอง
เก้าสิบสอง ยุบพรรคเนี่ย
กระทำการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ครับ
หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ
อืม
ในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถี ทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี่วรรคหนึ่งโอ้โหดูแต่ละตอนเนี่ยก็สะดุ้งแล้วนะ
ครับ
วรรคสอง กระทำการอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขทั้งวรรคหนึ่งและวรรคสองหนักเลย
พี่โอจำได้ไหมมีหลายคนยื่นยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยบางคนก็อ้างวรรคหนึ่งบางคนก็อ้างวรรคสอง
อ่า
พอถึงกกตส่งไปเนี่ยเอาทั้งสองวรรคเลยเอาทั้งสองวรรคกลัวพลาดเพราะถ้าอ้างวรรคใดวรรคหนึ่งถูกตีความเชิงลายลักษณ์อักษรแล้วพลาดได้ไงเอาทั้งสองเลยเอาทั้งสองวรรคเลย
อ้างสองวรรค อ่าเอาทั้งสองวรรคเลย พอสองวรรคปุ้ง
ครับ
ก็เท่ากับว่า คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในก่อนหน้านี้ จะยังผลในการพิจารณาตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยเรื่องของพรรคก้าวไกลนั้นหนาวไปทั้งบางเลยครับ
แน่นอนครับตามหลักของตุลาการความยุติธรรมเนี่ย
อืม
ต้องให้เวลาผู้ถูกร้องเนี่ย ชี้แจง แก้ข้อกล่าวหาตอนนี้บอกตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็บอกเอ่อบอกมาแล้วให้เวลาแก้ข้อกล่าวหาสิบห้าวันครับ
ชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าหลังจากอภิปรายเสร็จเตรียมข้อมูลทั้งหมดจะไปแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ
ครับ เออ
อย่าด่วนสรุปว่าจะยุบก้าวไกลนะอ่า
อย่าด่วนสรุปนะ
อย่าด่วนสรุป
หลังสงกรานต์จะชี้แจงแค่ข้อกล่าวหา
อืม
ทำไมหัวหน้าพรรคก้าวไกลถึงบอกว่า อย่าด่วนสรุปยุบก้าวไกลครับ
น้อยนะครับก็เป็นกระบวนการปกตินะครับที่เริ่มต้นด้วยหลังจากที่ศาลรับคำร้องแล้วเนี่ยก็ เปิดโอกาสที่ให้ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ย ได้ยื่นชี้แจงแก้ข้อกล่าวหานะครับจริงๆเราก็ได้เตรียมการมาพอสมควรก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในเรื่องการเตรียมชี้แจงแค่แก้ข้อกล่าวหา นะครับดังนั้นก็ ก็เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราก็คือ เอ่อเมื่อเราได้รับเรื่องอย่างเป็นทางการจากศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยก็ทางฝ่ายกฎหมายนะครับแล้วก็แกนนำพรรคที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องทำเอกสารให้ดีที่สุด แล้วถ้าดูระยะเวลานะครับก็คงจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับ ไม่นาน แล้วก็ เราก็คงจะถือโอกาสนี้นะครับในช่วงระยะใกล้เคียงกันนะครับยังไม่ได้ระบุวัน ในการที่จะแถลงต่อสู้คดีต่อสาธารณะด้วยไม่ใช่เพียงแต่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ อย่างเดียว
ทำสองทางเลยครับที่ยื่นไปก็ยื่นไป แถลงต่อสาธารณะด้วยว่าเราสู้แก้ข้อกล่าวหาในเรื่องอะไรบ้าง
มวลชนดังผนังทองแดงกำแพงเหล็กครับ
ครับ
อธิบายต่อสาธารณะ
อืม
ว่าการทำงานของพรรคก้าวไกลนั้นเป็นแบบไหน
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามคนในพรรคก้าวไกลรู้ทั้งรู้อยู่ครับว่าปมเนี้ยมันจะเข้ามาแต่ ช้าเร็วเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ปกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลนี่สสบัญชีรายชื่อของก้าวไกลรู้ทั้งรู้ว่ามีโอกาสโดนยุบพรรคสูงมากเพราะโครงสร้าง
อืม อืม
อำนาจเป็นเหมือนเดิมแล้วผู้มีอำนาจยังกลัวพรรคก้าวไกลนี่กลัวพวกเราเหมือนเดิม
อืม อืม
เรารู้สถานการณ์มาตลอดแล้วประเมินมาตลอดว่ามีความเป็นไปได้
ครับ ถ้าคนในพรรคระดับประกรณ์วุฒิประเมินว่ามีความเป็นไปได้
ครับ
นั่นแสดงว่าการประเมินในแง่ของดีเสียได้หรือไม่ได้ก้าวไกลรู้เต็มอกครับ
ครับ ครับ
และว่ากันว่าประเมินสถานการณ์ก่อนหน้านี้บอกว่า
ครับ
ช้าหน่อยช้าหน่อยให้เตรียมการแต่ตอนนี้เตรียมการไปถึงไหน
ถ้าวันนี้เริ่มนับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้จับตาตั้งแต่เนี่ยช่วงเดือนสิงหาคมต้นไปเนี่ยไม่น่าจะเร็วกว่าสิงหา
ไม่น่าจะเร็วกว่าสิงหา
ไม่น่าจะเร็วกว่าสิงหา
เพื่อพิจารณาชี้ชะตาก้าวไกลครับ
ว่าเขาดีนะพี่โอนะคือเรื่องใหญ่การที่จะพิจารณาเรื่องของกรณียุบพรรคการเมืองเนี่ยนะ
ครับ
ยิ่งเป็นระดับก้าวไกลนะที่เป็นพรรคอันดับหนึ่งนะในการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะพิจารณาต้องรอบคอบ
อืม ครับ อ่า
ใช้เวลาหน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรครับ
ครับ
เพราะพรรคต้องยึดโยงกับประชาชนประชาชนจึงเลือกพรรคพรรคไปเลือกตัวแทนพรรคเข้ามาแต่สองข้อหาของก้าวไกลเนี่ย
ดั้งเดิมที่
ดั้งเดิมเนี่ย
ที่ตอนปฐมเหตุอะ
ปฐมเหตุมันมาจากคำตัดสินและก็พฤติการนะครับพฤติการหนึ่งพรรคเสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา
ครับ อืม
ในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองขอยกเลิก
ครับ ครับ
ก้าวไกลบอกว่าเสนอต่อสภาเพราะนั้นออกกฎหมายได้ก็แก้กฎหมายได้
อืม
นะต่อมาสสและกรรมการบริหารลงชื่อยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ตอนนั้นนะครับสี่สิบสี่คน
ต่อมาสสเป็นนายประกันแก่นักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวเพื่อ แก้ยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
น่าจะมีอยู่สองสองสามคนครับ
อ่า สสของพรรคมีพฤติการกระทำผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เส้นไปโพสต์ไปแสดงความคิดเห็นต่างๆครับ
และพรรคใช้ กระบวนการนโยบาย
อืม
ยกเลิกแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองออกหาเสียงครับ
ครับ
ประเด็นใหญ่กลายเป็นปมตอนนี้เขาบอกว่าแนวทางนอกเหนือจากศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยที่ชี้ชะตากัน
จะมาทางนี้
สิงหา
ศาลรัฐธรรมนูญกกตส่งมาทางเส้นนี้พอ
นี่เส้นนี้ไม่พอนะ
จะมาเส้นนี้
เส้นที่สองร้องปปชเขาร้องไปแล้ว
ครับ
ว่าด้วยเรื่องเอาผิดส
ครับ
สกรรมการบริหารพรรคอีกดอกหนึ่งอีก
ตอนนี้กรรมการปปชได้ครบยังยังใช่ไหม
ยังครับ
เพิ่งหกท่านเองใช่ไหมโอ้โหเพราะฉะนั้นต้องดูทั้งหกท่านนะ ของปปชจะพิจารณาตรงนี้ยังไง
การพิจารณายุบพรรคก้าวไกลว่าด้วยเรื่องคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมันจะเกี่ยวพันไปถึงโครงสร้างคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลครับ
คือนี้คือชุด
หลายหลายคนนะ เข้ามาสู่การเมืองสมัยนี้เป็นสมัยที่สองนะ
ครับ
พอรอบนี้เจอแรงเหวี่ยงอีกดอกหนึ่งไม่รู้จะ
อืม กรรม
มีคนเตรียมการทันหรือเปล่า
กรรมการชุดนี้เป็นกรรมการต้องเรียกเป็นรุ่นสองนะ
อ่า
เพราะรุ่นแรกคือคุณธนาธร
นี่
รุ่นสองคือคุณพิธาค
นีุ่รุ่นคุณธนาธร
ณชัยธวัฒน์ ไม่คุณพิ
กรรมการบริหารพรรคมีประมาณเนี้ย
คุณคุณพิธาเนี่ยเนี่ย
สิบ สิบคน
ชุดนี้แหละฮะที่จะ
คุณพิธาโทษทีครับอ่า
สุ่ม ชุดนี้แหละที่จะสุ่มเสี่ยงที่สุดถ้ากรณียุบพรรค
อืม นี่เขาไปไกลกันถึงขนาดไหน พรรคก้าวไกลมีการเลือกกรรมการบริหารจากที่ประชุม
ครับ
สิบคนกรรมการบริหารไปเลือกหัวหน้าพรรครายภาครายกลุ่มมาบริหารอีก
ซึ่งมีทั้งหมดรวมแล้วประมาณสักยี่สิบหกท่านนะฮะเพราะฉะนั้นก็บอกว่ากรรมการบริหารนะสิบกว่าเนี่ยสิบสิบท่านเนี่ยสุ่มเสี่ยงแล้วเนี่ยไอ้ยี่สิบหกเนี่ยจะสุ่มเสี่ยงแค่ไหน
ก็สุ่มเสี่ยงกว่า ตอนนี้เรื่องของพรรคก้าวไกลมันจะผูกโยงกับชะตากรรมและอนาคตในทางการเมืองของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
อย่างไรก็ตามการพิจารณาของก้าวไกลมันจะผูกโยงกับคดีว่าด้วยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองอีกหลายหลายดอกครับ
วันนี้หลักการรับคำร้องของศาลรัฐธรรมนูญนี้ถือว่าเป็นนับหนึ่งในคดียุบพรรคก้าวไกลแล้วเพราะต้องรออีก สามสี่ เดือนหรือห้าเดือนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยชะตากรรมของก้าวไกลจะเกิดขึ้นมาเป็นเช่นไรครับ